แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพักผ่อนวันเสาร์ของแม่แม่พ่อพ่อหลายๆท่านเนาะหมาน้อยคอยรักที่ทุกคนนะคะ ถามหาก็ปล่อยมาแล้วตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ แม่แม่แอดมินก็มาทำคลิปให้เลย อันนี้เป็นผลเป็นผลงานเก่านะคะ แม่แม่เป็นผลงานเก่าเนาะเป็นชุดเต็ม แล้วก็เป็นชุดเลขสายด่วน เลขออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก นะคะแม่เนาะสรุปบนของเขา สี่หนึ่ง เป็นชุดเต็มก็ทำถึงเนาะแม่เนาะตรงๆเลยเนาะ สี่หนึ่ง เนาะแล้วก็สายด่วนอีก โอ้โห แม่ ถ้าใครจะรอสายด่วนรอวันที่ สิบหก สิงหาคมเลยนะคะ แม่แม่เด้อสายด่วนต้องรอ สิบหก นะ คอยติดตามแอดมินไว้นะ เพราะว่าวันที่ สิบหก แอดมินจะลงคลิปสายด่วนเยอะเป็นพิเศษเลยประมาณ สี่ คลิปนะคะ ทุกคนเนาะลงจนระบบ YouTube รวนเลยนะคะ ทุกคนเนาะก็ทำดีทำถึงอยู่เนาะหมาน้อยคอยรักเป็นแนวทางที่น่าติดตาม แล้วก็ให้มาหางน้อยมากเลย น้อยหางนะคะ แม่เนาะพูดกลับไปกลับมาอยู่เดี๋ยวเราไปดูชุดเต็มกันเลยนะคะแม่แม่เตรียมแคปชุดเต็มหมาน้อยคอยรัก
เด้อ
สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ แม่แม่จะมีทั้งหมด สี่ ใบนะ จะมีบนชุดสรุปบนแล้วก็ล่างชุดสรุปล่างนะคะ ดูใบแรกเนาะใบแรกซ้ายมือบนก่อนนะคะ จะเป็นเลข สาม ตัวนะคะ แม่เขาบอกว่าบน แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปดหนึ่งห้า แล้วก็ แปดหนึ่งหก นะคะแม่แม่ แล้วก็ชุดสรุปบนขวามือเขาบอกว่าเน้น สอง ตัวนะคะ ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หก ตัวรอง หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งหก นะคะแม่แม่ ส่วนใบล่างนะคะเนาะเขาบอกว่าเน้นหนักแข็งๆนะคะเนาะเน้นหนักแข็งๆเลยล่าง เจ็ดสอง นะคะแม่เด้อ เจ็ดสอง เด้อแม่เด้อแล้วก็ชุดสรุปล่างเน้น เจ็ดสอง แปดสอง ตัวรอง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง นะคะ สโลแกนหมาน้อยเกาะใจมักกะจัดไปโลดนะคะแม่เนาะหลากหลายคนที่คุ้นในสโลแกนของเขานะคะ บางคนก็บอกว่าแอดมินตามแนวทางใจมักกะจัดไปโลดให้หน่อยแอดมินตามแนวทางหมาน้อยคอยรักให้หน่อยเนาะทุกคนเนาะก็ใบเดียวกันนะคะแม่เขาจะมีทั้งชุดเต็มแล้วก็มีเลขสายด่วนนะคะ คือแต่ละงวดก็จะปล่อยออกมาเป็นชุดเต็มแล้วก็เลขสายด่วนสายด่วนรอวันที่ สิบหก นะคะแม่แม่เดี๋ยวแม่ศรีนวลจะมานำเสนอให้เด้อติดตามไว้นะ แล้วก็มีเลขไหนของหมาน้อยที่แม่แม่ชอบบ้างคะไหนคอมเมนต์กับแอดมินทีเนาะ แอดมินชอบ ศูนย์ห้า นะคะแม่เนาะแอดมินชอบ ศูนย์ห้า แต่ว่าเลข สาม ตัวเขาน่าซื้อนะ เพราะว่าไปดูแนวทางของตะพาโชคมา เขาบอกว่าหลักร้อยบนจะมี หก นะคะทุกคนเนาะ แอดมินก็เลยเอามากลับหัวกลับหางเป็น หกศูนย์แปด หรือเปล่าทุกคนเนาะ อันนี้แอดมินแค่เป็นตัวชอบแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะทุกคนเนาะ พอดีว่าดูแนวทางมาหลากหลายท่านก็เลยแบบพอจำได้บ้างไม่จำได้บ้างนะคะ แล้วก็พอรู้ว่าแนวทางไหนเดินดีไหลดีนะคะทุกคนเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเอาไปเทียบชนกับหลากหลายสำนักดูนะคะเผื่อจะมีตัวเลขที่ตรงใจนะคะแม่แม่แม่เต็มแคปนะ อ่าหมาน้อยคอยรัก สิบหก สิงหาคมนี้นะคะทุกคนเนาะ แม่ๆเดี๋ยวเรามาดูแนวทางกระแตพรหมเพียรต่อนะคะ เพราะว่าแอดมินได้นำเสนอไปแล้วเนาะใบนี้เนาะใบขวามือแอดมินนำเสนอไปแล้ว แต่ว่าเหมือนกระแตพรหมเพียรเขาอัปเดตมาจะเป็นแบบชุดเน้นให้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูผลงานเก่าก่อนเนาะหนึ่งสิงหาคมหลุดนะคะแม่เนาะเข้าแต่เลขวิ่งก็คือหนึ่งเลขออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หกนะคะทุกคนเนาะแต่ว่าที่แอดมินติดตามมาสถิติเข้า สิบหก งวดติดนะคะแม่เนาะ สิบหก งวดติดนะ แอดมินไปดูมาแล้วไปเช็คข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าคลิปก่อนจะพูดตะกุกตะกักเนาะ พูดว่า สิบเจ็ด สิบแปด งวด สิบหก สิบเจ็ด งวดนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ว่าสถิติเข้า สิบหก งวดเนาะแม่เนาะ แล้วก็ชุดเต็ม สิบหก สิงหาคมนี้เขาให้เด่น เก้า และ ห้า ตัวรองคือ สี่ เนาะแม่เนาะ ก็ชุด สอง ตัวเจาะมี ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สี่ หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ หก เก้า หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ แล้วก็ เก้า สี่ แม่แม่ถ้าแอดมินพูดเร็วแม่แม่แคปกดที่ภาพหน้าจอหนึ่งครั้งแล้วกด save นะคะ เพราะว่าบางท่านก็ยังกด save กด stop ไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแบบเน้นๆที่กระแตพรหมเพียรทำมาให้นะคะมีเน้นอีกนะสีนวลเลยนะคะ
อ่ะแม่ดูไปพร้อมกับแม่
เน้นขวามือเนาะ เขาบอกว่ามีตัวหนังสือเนาะ บอกว่าแอดกระแตบอกว่าถ้า สี่ ดับ เจ็ด ดับ สี่ ดับ เจ็ด ดับ สอง ตัวคู่บนดับเอาอยู่ จะเหลือ จะเหลือนะคะแม่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็ เก้าศูนย์ นะคะ ซึ่งกระแตพรหมเพียรเขาตัดมาให้เนาะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะคะ ก็ถือว่าเหลือน้อยหางเนาะแม่เนาะ เหลือกี่หางเนี่ย เหลือหกหางเนาะแม่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ซึ่งถูกใจแอดมินเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าแอดมินซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ เก้าศูนย์ เนาะแม่เนาะ ห้าเก้า ห้าหก ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ นะคะแม่ อันนี้เป็นแนวทาง เป็นตัวเลขของแอดมินนะ ไม่ใช่แนวทางเนาะ เป็นตัวเลขที่แอดมินซื้อในสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็อยากแชร์แบ่งปันพูดคุยกับแม่ๆนะคะ แม่ๆซื้อเลขไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกับ กับแอดมินได้เนาะ ใครยังไม่เห็นเลขดับ เลขดับของกระแตพรหมเพียรเห็นยังเอ่ย เดี๋ยวขึ้นโชว์ให้นะคะ ซ้ายมือเป็นสูตรเลขดับบน สิบแปด หางของกระแตพรหมเพียรนะคะ แม่แอดมินได้นำเสนอไปแล้ว อันนี้เป็นนำเสนอเป็นรอบที่สองนะคะเนาะ ก็รู้สึกว่าจะมาสัมพันธ์กันกับใบขวามือตัวเน้นของเขาเพิ่งปล่อยออกมาวันนี้นะคะ แม่ๆเนาะ ถ้า สี่ ดับ เจ็ด ดับเนาะ สี่ ดับ เจ็ด ดับ สอง ตัวคู่บนดับเอาอยู่ก็จะเหลือ ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เนาะแม่ กระแตพรหมเพียรสูตรเพิ่นว่าแบบนี้เนาะ เดี๋ยว สิบหก สิงหาคมนี้เรามาลุ้นกันว่าเจ้าไหนจะเข้านะคะ ทุกคนเนาะ สูตรไหนจะเด่นเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเข้านี้โอ้ถือว่าทำถึงมากเลยนะคะ ทุกคนเนาะ หลุดไปงวดเดียวเองแม่ ทำมาสถิติ สิบหก งวด หลุดไปงวดเดียว โอ้โห ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตาม แล้วก็กระแตพรหมเพียรเก่งมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณไปยังเจ้าของข้อมูลด้วยเนาะ อ่ะแม่แคปไว้เนาะ แล้วก็เอาไปพิจารณาตัวเลขเอานะคะ มาดูกันต่อที่แนวทางรัฐบาลไทย สิบหก สิงหาคมของอาจารย์นำโชคนะคะ แม่ๆผลงานเก่าเลขออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก ก็หลุดไปนะคะ อันนี้เป็นใบเน้นของเขานะ รู้สึกว่าอาจารย์นำโชคเขาจะมีสองใบนะแม่ จะเป็นใบสีครีม เป็นชุดเต็ม แล้วก็อันนี้เป็นใบเน้นเนาะ ใบขาว สิบหก สิงหาคมเขาให้ เก้าเจ็ดสอง ชุดสองตัวตัดคือ เก้าเจ็ด เก้าสอง เจ็ดสอง นะคะ แม่ๆแคปหน้าจอไว้เด้อ อันนี้แอดมินก็เอามาฝาก แอดมินเสียเงินเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ทุกคนเนาะ แม่ๆไม่ต้องมาถามหานะว่ากลุ่มไหนคะแอดมินเข้ายังไงคะ ไม่ต้องเด้อ ติดตามทาง YouTube ได้เลยนะคะ แอดมินเอามานำเสนอให้อยู่แล้วนะคะ แม่ๆเดี๋ยวเราไปดูชุดเต็มเขาเนาะ เป็นใบครีม นี่นะคะแม่เป็นชุดเต็มเนาะใบครีมผลงานเก่าหนึ่งสิงหาคมเลขออก ศูนย์สี่หนึ่งสี่หก นะคะทุกคนเนาะ ศูนย์สี่หนึ่งสี่หก รู้สึกว่าจะเข้าแต่เลขวิ่งรูดก็คือ สี่ ชุดสองตัวเจาะ สาม ตัวเจาะก็หลุดไปนะคะแม่ไม่เป็นไรเรามาตาม สิบหก สิงหาคมนี้กันแม่แคปหน้าจอไว้พิจารณาก็ได้นะคะแอดมินพูดเร็วเนาะ สิบหก สิงหาคมใบครีมใบนำโชคของอาจารย์นำโชคเนาะเขาบอกว่าไทยบวกธกสเด้อแม่เด้อเลขวิ่งรูดคือ แปด และ ห้า นะคะแม่ชุดสองตัวเจาะเน้น แปดสี่ แปดหก สี่หก ห้าหก ห้าเก้า ห้าสาม ตัวเน้นเม็ดเดียวคือ แปดห้า นะคะแม่แม่ส่วนชุดสามตัว ห้าหกแปด สามแปดสี่ แล้วก็ เก้าสี่แปด นะคะทุกคนเนาะส่วนเลขในตารางเป็นเลขวินที่เขาจับกันนะคะเป็นสูตรของอาจารย์นำโชคนะคะแม่แม่แม่แคปหน้าจอไว้สองภาพนะ ภาพนี้ก็คือใบครีมเนาะงวดเก่าแล้วก็งวด สิบหก สิงหาคมแล้วก็ภาพเมื่อกี้ใบเน้นขาวนะคะทุกคนเอาไปดูเทียบกันนะคะแม่แม่ลองลองเอาไปดูเทียบกันหรือว่าลองเอาไปชนกับสำนักอื่นที่อยู่ในใจแม่แม่ดูนะคะแม่เด้อแคปเด้อแม่เด้อ แม่แม่หนูเกือบลืมปฏิทินคำชะโนดเลยปกติจะมาลงแนวทางให้ตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะแต่ว่าลืมแล้วก็ใครที่ถามหาใบเรียงเบอร์หรือว่าใบตรวจลอตเตอรี่ของคำชะโนดเนาะแอดมินไปช้านะแม่เนาะก็ต้องกราบขออภัยที่ตักเป็นอย่างสวยงามนะคะทุกคนมันหมดก่อนนะคะแม่เดี๋ยวงวดหน้าแอดมินไม่ลืมเนาะแอดมินลืมจริงๆเลยนะคะทุกคนงวดนี้เนาะมันจะเป็นใบตรวจลอตเตอรี่นะคะทุกคนหรือว่าใบเรียงเบอร์มันจะมีตัวเลขอยู่ในนั้นเป็นตัวเลขตรงหางพญานาคนะคะทุกคนก็เลยเอาแต่ปฏิทินคำชะโนดมาให้ดูนะแม่ก็หัวปฏิทินเนาะแม่เนาะก็มีเลขอยู่เก็บไว้พิจารณาเลยละกันนะคะมีทั้งเลขตรงใต้ท้องพญานาคเนาะแล้วก็หางพญานาคนะคะทุกคนเนาะแคปไว้นะคะแม่แล้วเดี๋ยวเราไปดูเลขในปฏิทินละกันของงวดวันที่หนึ่งแล้วก็ของงวดวันที่สิบหกนะคะแล้วก็แอดมินขอโทษอีกครั้งเนาะไม่มีใบตรวจลอตเตอรี่มาให้พอดีว่ามีสมาชิกมาคอมเมนต์ถามหานะคะปกติจะไม่ต้องคอมเมนต์ถามหรอกคำชะโนดอะแต่ว่าแอดมินลืมจริงๆนะคะทุกคน อันนี้เป็นแนวทางตัวเลขสวยๆในเลขอ่าของงวดวันที่นะคะในปฏิทินเนาะวันที่หนึ่งสิงหาคมผลงานเก่าเลขออก ศูนย์สี่หนึ่งสี่หก นะคะแม่รู้สึกว่าเลขวิ่งของเขาก็คือหนึ่งก็เข้าอยู่เนาะส่วนชุดสองตัวเจาะก็หลุดไปนะคะส่วนสิบหกสิงหาคมนี้แนวทางปฏิทินคำชะโนดนะคะแม่ ให้เลขวิ่งมาคือหนึ่งและหกเนาะสองตัวเจาะหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หกห้า หกเจ็ดแล้วก็หกสามนะคะแม่แม่เด้อหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หกห้า หกเจ็ดแล้วก็หกสาม หนึ่งห้านี้ ไปตรงกับเลขเน้นของอาจารย์ไอติมเรือนนาคาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอาจารย์ไอติมน่ะแกฟันหนึ่งแล้วก็แกพูดในไลฟ์สดแบบบ่อยๆเลยว่าแกเน้นเลขหนึ่งห้านะคะแม่ๆเนาะแกเน้นเลขหนึ่งห้าเนาะส่วนเลขหกห้าก็เป็นเลขที่แอดมินชอบเนาะหกห้าห้าหกนะคะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอ่ะแม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปของมิสเตอร์บอลแล้วกันเนาะคลิปนี้เป็นเน้นๆหน่อยหมาน้อยคอยรักนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ใครรอมิสเตอร์บอลเป็นคลิปหน้านะคะแม่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบนะคะแม่แม่อ่ะแม่ศรีนวล Channel ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยแม่แม่ไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะแม่แม่สำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะบ๊ายบาย